ขึ้นไปแล้ว
หินลายเหมือนรอยฝ่ามือ เขาเรียกพระหัตถ์
สวัสดีค่ะ วันนี้ทะมัดทะแมงนิดนึง เพราะว่าจะชวนกันไปอุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ อุทยานแห่งชาติภูลังกานี่มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นทางหนึ่งที่เรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกตาดโพ ที่นั่นไปสิ้นสุดที่ถ้ำนาคีค่ะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพาไปรับความเชื่อ ความรู้วิทยาศาสตร์ พฤกษศาสตร์ แล้วก็ธรณีวิทยา ไปด้วยกันค่ะ
เราขึ้นไปเราจะได้ เหนื่อย
นี่คือสิ่งที่จะได้ชมกันในวันนี้ที่ถ้ำนาคี ภูลังกา จังหวัดนครพนมค่ะ
เมื่อคืนนี้ ฝนตกหนัก ก็จะมีน้ำป่ามาสมทบกันทำให้ ตอนเช้า
วันนี้ทางขึ้นถ้ำนาคีชุ่มฉ่ำเพราะเมื่อคืนฝนตกค่ะ
น้ำตก แรง แต่ว่าช่วงแรกๆน้ำจะยังไม่ใสนะเพราะว่า น้ำตกตาดโพของเรานะครับจะมีอยู่10 ชั้นแต่ว่าในส่วนที่
เด็กๆมีนัดกับพี่ๆทีมงานทุ่งแสงตะวันและลุงเป็ดเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาใช้เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกตาดโพ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว จะมี ชั้นที่ 1 ไปถึง ชั้นที่ 3 ส่วนชั้นที่ 4เนี่ยจะอยู่ เราจะอยู่ด้านล่างชั้นที่ 4
จะสำรวจธรรมชาติระหว่างเดินทางขึ้นถ้ำนาคีด้วยกันค่ะ
แต่ข้างบนเป็นเส้นทางที่อันตราย อันนี้จะเป็นทางเดินป่า ทางเดินป่าก็จะขึ้นไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อุทยานแห่งชาติภูลังกานี่มีถ้ำชื่อเสียงโด่งดังสองถ้ำอยู่คนละฟากเขา ถ้ำนาคีอยู่ด้านฝั่งจังหวัดนครพนม ถ้ำนาคาอยู่ฝั่งจังหวัดบึงกาฬค่ะ คนนิยมมาเที่ยวตลอดทั้งปีเลยนะคะ เพราะว่ามีลักษณะทางธรรมชาติที่โดดเด่นและก็หลากหลายค่ะ
มันเกิดภูเขา
ขออนุญาตจับสองคือมือด้วยยานตก
ป่าภูลังกาของเราเนี่ยจะมีอยู่สามชนิด จะมี ป่าเบญจพรรณ2ป่าดิบแล้ง3ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณก็คือบริเวณที่เราอยู่นี่แหละ ตรงนี้แหละป่าเบญจพรรณหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ป่าผัดใบและไม่ผัดใบมันจะอยู่ร่วมกันทั้งที่ผัดใบและไม่ผัดใบนะป่าเบญจพรรณมันจะอยู่ร่วมกัน
มีนักท่องเที่ยวมากเลยนะคะ ก็เลยต้องมีระบบไกด์อาสา คือให้ชาวบ้านในพื้นที่ชุมชน
แต่ละจุดมันจะผ่านไป
พาเดินบนเส้นทางที่กำหนดไว้ พร้อมกับเล่าความรู้ความเชื่อให้คนมาเที่ยว
ฝายนะ
ต้องไปครับสัง
จุดที่สองสังคมพืชชายน้ำตรงนี้ก็จะมีเตยหินเห็นไหม
คมพืชน้ำ
ก็คือประโยชน์ของเตยหินก็ มันจะช่วยชะลอกระแสน้ำเห็นไหมมันจะเกิดตามลำธารเวลาที่มีฝนตกน้ำมามันก็จะ ช่วยชะลอไม่ให้น้ำไหลแรงนะ แล้วก็จะมีนี่แหละเบาะภูลังกาเนี่ย
เฮ้ยน่ารักมีน้ำตกด้วย มีน้ำตก
ไม่เดินออกนอกเส้นทางนะคะ เพราะว่ามีพืชพันธุ์สิ่งมีชีวิตดอกไม้ป่าสมุนไพรต่างๆ ให้ทำความรู้จัก
ใช่ใช่ใช่เคยมาอยู่ น้ำตกผาสวรรค์ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกผาสวรรค์เป็นน้ำตกชั้นที่2ครับอยู่ตรงนั้นครับเป็นน้ำตกผาสวรรค์
วันนี้น้ำเป็นยังไง
วันนี้น้ำก็จะค่อนข้างแรงหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก
ชั้นที่3น้ำตกไทรงาม
เส้นทางนี้เรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกตาดโพ เพราะอะไร เพราะต้องเดินผ่านน้ำตกหลายชั้นเลยค่ะ ทำให้สนุกสนานหายเหนื่อยไปได้มาก
พืชตระกูลก่อ
ที่นี่มีพืชเฉพาะถิ่นและหายากหลายชนิดเลยนะคะ อย่างเช่น โสมภูลังกา เสี้ยวภูลังกา และสิรินธรวัลลี
ถามแบบไม่มีป้าย
ดัมมี่
อะไร ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่เองนะ
ดัมมี่
ดันหมีครับต้นดันหมี
โอ้ถูกต้องนี่แหละเนี่ยมันจะช่วยทวนความจำ
ใครสนใจเรื่องต้นไม้เรื่องพฤกษศาสตร์จะชอบมากเลยค่ะ
ต้นกระบะ มันจะเลื่อนใช่ไหมนาโคติวติว
เป็นตะคริวเป็นลมเขาก็จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่
พืชชนิดใหม่ของโลกอะไร
พืชชนิดใหม่ของโลก ในส่วนนี้จะมีเครือเสวตภูลังกา แล้วก็มีประดับหินอาจารย์เต็มแล้วก็มีเสี้ยวภูลังกานะครับศึกษาดูนะครับรูปลักษณะพวกดอกพวกใบมันเผื่อเราเดินเราจะเจอของจริงนะครับ แต่ว่า ล่าสุด เรามี น้ำแน่ขาวอำไพนะครับจะเป็นพืชชนิดใหม่
ลักษณะหนามแน่เป็นยังไงครับ
ลักษณะของหนามแน่นะครับมันจะเป็น จะเป็นไม้พุ่มเตี้ยๆนะไม่ใช่ต้นไม้ขนาดใหญ่ ลักษณะดอกจะมีสีขาวนะครับ
ลุงเป็ดบอกว่า
ช่วงดอ กก็จะมีสีขาวเหมือนกัน
หนามแน่ขาวอำไพ
น้ำแน่
มักจะขึ้นริมเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี่แหละค่ะแต่ว่าจะต้องสังเกตกันให้ดีๆนะคะเด็กๆจะเห็นไหมนะ
มีคนมาเป็นผู้บ่าวลงมาตอนนี้
ก็จะเป็นแบบนี้
นี่
อันนี้เหมือนไหม
ฟาร์มเฮาส์เจอแล้วจะใช่ไหมคะไปดูกัน
ก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกันอาจจะใช่ก็ได้นะ น้ำแน่ขาวอำไพแต่ว่าในช่วงระยะนี้ยังไม่ออกดอก
หนามแน่ขาวอำไพเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกที่เพิ่งค้นพบไม่นานมานี้เอง
เป็นใบของเขา เล็กๆเขาเพิ่งจะเริ
ช่วงปลายฤดูฝ่น
มอยาก
จะมีดอกสีขาวแบบนี้ค่ะ ใครมีโอกาสเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติต้องลองสังเกตดูนะคะอาจจะโชคดี
ถ้าไม่ใช่ทางเดินเท้าแบบ
ลงไปครับต้นนั้น
ได้เห็นดอกหนามแน่ขาวอำไพค่ะ
ค่อยๆเดินนะครับ เราอย่าเพิ่งไปเร็วนะสังเกตดูพันไม้ แถวโดยรอบๆก่อนโอ้ดอกอะไรเนี่ย อันนี้นะเขาเรียกประดับหินอาจารย์เต็มเนี่ยเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกนะ ที่ค้นพบในภูลังกานะครับ ลักษณะดอกส่วนใหญ่จะมี5แฉกแล้วก็มีปลายดอกคล้ายๆเหมือนลูกศรนะถ้า หน้าแล้งจะไม่มีนะ หน้าแล้งมันจะแล้งมันจะตายแล้วก็หน้าฝนมันจะฝัง มันจะมีหัวเล็กๆนะเขาเรียกว่า รากฝังรากอยู่ในก้อนหินเล็กๆลูกสะบ้าลาย
อุทยานแห่งชาติภูลังกามีลักษณะชุ่มฉ่ำความชื้นสูงแต่ละฤดูกาลพบพืชใบไม้ดอกไม้ที่แตกต่างกันออกไปไม่แน่นะคะในอนาคตอาจจะพบพืชพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มเติมอีกค่ะ
เรื่องข้อมูลค้นพบเราก็สามารถค้นหาได้
ดาวิดดาวิดดาวิด
เด็กๆลุงเป็ดและพี่ๆทีมงานเดินเส้นทางนี้เพียง1 กิโลเมตรเศษมาถึงตรงนี้ก็ได้ทำความรู้จักพืชพันธุ์ต่างๆมามากมาย จากน้ำตกชั้นที่3ก็ใกล้จะถึงทางเข้าถ้ำนาคีซึ่งเลื่องลือเรื่องหินที่ดูราวกับพญานาค ลุงเป็ดซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องธรณีวิทยาเป็นพิเศษจะเล่าให้ฟังค่ะ
เส้นทางจากจุดนี้นะครับขึ้นไปถ้ำนาคีจะเป็นเส้นทางที่ลำบากนะครับไม่เหมือนที่เราเดินมาจะเป็นเส้นทางธรรมชาติมีโขดหินมีอาจจะมีบันไดบ้างเล็กน้อยนะครับเด็กๆต้อง ระมัดระวัง นะครับห้ามวิ่งห้าม กระโดดโลดเต้นนะครับ
บริเวณพื้นที่เดินอยู่นี่เป็นหินและทรายบางแห่งก็เปียกชื้นด้วยเรียกว่าทั้งร่วนทั้งลื่นต้องมีสติทุกย่างก้าวค่ะ
ตาลเท่านั้นนะ
เท่าที่ผมเคยมานี่ก็คือ
สีน้ำตาล
ถ้ำนาคีจังหวัดนครพนมมีไฮไลท์ที่สำคัญหลายแห่ง
เดี๋ยว
ที่ที่ทุกคนอยากจะมาให้ถึงให้เห็นก็คือเศียรพญานาคทั้ง9เศียร ไปผจญภัยกับเด็กๆต่อค่ะ
มาเดินสำรวจแล้วก็ปรากฏว่าพบเห็นตามความฝันจริงๆก็เลยเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เด็กๆกับลุงเป็ด พาผจญภัยสำรวจถ้ำนาคีอุทยานแห่งชาติภูลังกาเริ่มจากตรงนี้ค่ะ
นะครับ เมื่อก่อนเส้นทางเราจะขึ้นเฉพาะ มาถึงถ้ำนาคีเสียนที่1แล้วก็ลงทางเดิมนะครับ พอค้นพบเสียนที่9เสร็จ นักท่องเที่ยวมาเยอะเราก็เลยจัดให้เป็นเส้นทางเดินรอบไม่ให้เดินสวนกันเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวจะเดินชนกันตกเขาก็เลยจัดให้เป็นทางเดินรอบแล้วก็ลง
ลักษณะหินที่ซ้อนทับกันเหมือนหัวพญานาค ทำให้ผู้คนที่พบเห็นเกิดจินตนาการผสมผสานกับความเชื่อเรื่องพญานาคจึงเรียกเศียรพญานาคค่ะ ลักษณะแบบนี้ทยอยพบมากขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันมีทั้งหมด
นี่อะไร
9 แห่งด้วยกัน
ไม่เคยเห็น
เส้นทางจะขึ้นไป ขึ้นไปถ้ำนาคีเราต้องลอดอุโมงค์นะครับอุโมงค์ถ้ำ
กระทง
เราถือสิ่งของดีๆนะ
อุ้ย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 
ระมัดระวังนะครับ
เย้ถึงแล้ว อุ้ยงูงูเห่า
เด็กๆรู้ไหมว่าตรงนี้นี่เขาเรียก พืชชนิดไหน
หลักใส่
ถูกต้องรากไทรที่เป็นนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร
เกิดจากถ้ำมันกดทับครับ
เมื่อก่อนรากไทรมันจะเป็นรากเล็กๆอย่างนั้นนะเดินมันจะเลื้อยมาแล้วก็มาชนหินมันจะต้องหาช่องที่ต้องไปให้ได้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้เกิดลักษณะขด หลังๆมาหินมันพังผุพังลงมา รากไทรมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเดิมของมัน โตขึ้นโตขึ้นมันก็เลยเป็นขดแบบนี้
ต้นไทรจะเติบโตโดยเป็นกาฝากพืชชนิดอื่นแย่งสารอาหารและทำให้พืชชนิดนั้นๆตาย แต่ในขณะเดียวกันต้นไทรเองก็ให้ร่มเงาลูกไทรเป็นอาหารให้สัตว์น้อยใหญ่ในป่าค่ะ
ข้างในถ้ำของเรามันก็จะเป็นเสียงที่สองครับตามไปดูได้ ไปทางนี้ดีกว่า
เด็กๆครับตรงนี้จะเป็นถ้ำนาคีนะครับตามหลักความเชื่อของทางท้องถิ่น เขาเชื่อว่าเป็นสถานที่บำเพ็ญ ภาวนาของเจ้าแม่นาคีนะครับ ตามตำนานนะครับ บำเพ็ญ ภาวนาที่นี่นะครับ
เมื่อความมหัศจรรย์ของลักษณะทางธรณีมาผนวกกับเรื่องพญานาค
บำเพ็ญ ภาวนานะครับ
เราขึ้นไปเราจะได้
การท่องเที่ยวธรรมชาติผสมผสานกับเรื่องราวความเชื่อ ประเพณีพิธีกรรมต่างๆ
เราจะไปอธิบายที่เศียร ที่3
ชุมชนท้องถิ่นรู้คุณค่า เกิดรายได้ ผู้คนในพื้นที่จึงหวงแหนช่วยกันดูแลรักษา
ใช่ไม่ใช่ลำดับ ระยะทาง
น่าชื่นชมค่ะ
เด็กๆมีความเชื่อเรื่องพญานาคไหม
เชื่อครับ
อ้าวเชื่อทำไมถึงเชื่อล่ะ
ได้ยิน เป็นตำนานที่เขาเล่ากันมาครับ เป็นแบบเขาเล่ากันมาว่าแม่น้ำโขงเราเคยมีพญานาคปรากฏตัวขึ้นก็เลย เป็นตำนานและผมก็เลยเชื่อครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลห้ามกันไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ทาง หลักวิทยาศาสตร์แต่จริงๆแล้วนะ ลายเกล็ดเนี่ยมันเกิดโดยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติปรากฏการณ์หมอนหินซ้อน หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกซันแคร็กเนื่องจากภูเขาภูลังกาเรานี่นะเป็นภูเขาหินทราย ลักษณะภูเขาหินทรายนี่มันสามารถ ถูกกระแสน้ำหรือกระแสลมกัดกร่อนได้ง่าย แล้วก็การหดการขยายตัวของมันเป็นไปได้โดยง่ายเนื่องจากว่าเนื้อหินไม่แข็งแรงนะครับ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นเหมือนงูเนี่ยมันก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
หินที่มีรอยแตกเล็กๆเมื่อเวลาผ่านไปนานๆโดนน้ำโดนลมเซาะกัดกร่อนจนขอบรอยแตกกลมมนมีลักษณะคล้ายๆกับเกล็ดงู
มันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือ ก็อาจ
ในทางวิชาการเรียกลักษณะแบบนี้ว่าหมอนหินซ้อน
แต่ว่าโดยปกติพญานาคท่านมีหลายเศียร
ขึ้นไปแล้วครับ ไปผาครับ
เด็กๆเดินบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติมาถึง 3 กิโลเมตรกว่าแล้ว คงจะสนุกและได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
อีกแหละหินลายเหมือนรอยฝ่ามือ เขาเรียกพระหัตถ์พระพุทธเจ้า ตรงอันข้างล่าง
ก็คือ คุ้มมากค่ะที่ขึ้นมา เพราะว่าได้เจอน้ำตกเจอผาแล้วก็เจอเมืองบ้านของเราด้วยค่ะ
ความเหนื่อยของผมก็คือเหนื่อยอยู่ตรงเศียรที่9ครับ แล้วก็ พอเริ่มขึ้นมาก็เริ่มสนุกขึ้นครับ เพราะว่าได้แบบขึ้นมาเจอ พวก ฝรั่ง แล้วก็ได้ทักทายกันด้วยครับ แล้วก็ได้มาชมวิว ได้นั่งพักกินข้าวร่วมกันกับเพื่อนๆครับ สนุกครับ เฮา
เฮาขอแนะนำทุกคนให้อย่าใส่เกิบแตะมาแล้วมันเพราะมันจะลื่นแล้วก็บ่ต้องใส่กระโปรงน้ำตั้งสติดีๆ แล้วก็ต้องมีคนที่ชำนาญทางพาไปนำเชิญทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าบ้านเรามันเป็นอุดมสมบูรณ์เพราะว่ามันอยู่ติดกับภูลังกา
มาเที่ยวกันนะครับ
อุทยานแห่งชาติภูลังกามีความรู้และความงามรออยู่ หากได้มาเยือนจะได้พบสัมผัสเรื่องราวและความประทับใจหลากหลาย นอกจากถ้ำนาคี อีกฟากหนึ่งของภูเขาก็ยังมีถ้ำนาคารอให้ไปเยือนอีกด้วย ความเชื่อความศรัทธาธรณีวิทยาพฤกษศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ทำให้การท่องเที่ยวและการเรียนรู้สนุกมากขึ้นในความรู้สึกของเด็กๆค่ะ ขอบคุณเด็กๆ และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูลังกามากเลยนะคะ วันนี้เราได้เห็นปรากฏการณ์หมอนหินซ้อน แล้วก็ได้เห็นพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เคยถูกมองข้าม วันนี้เป็นตัวอย่างนะคะทำให้เราได้รู้ว่าทำไมต้องช่วยกันรักษาสภาพธรรมชาติไว้ให้ดีที่สุด เพราะยังมีอีกหลายอย่างรอการค้นพบค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ